อ๋อ คือไม่ครบก็ออกภายใน20 นาที
ครับก็แต่ต้องเฉลี่ยให้ขึ้น5คนขึ้น6คนอะไรเงี้ย
นี่คือผ่านวัดครูบาศรีวิชัย เหม็นควันรถมากเลย เอ้ย กระเป๋าจะร่วง <laughs> มีเอากระเป๋ามาด้วย หิ้วของพระด้วย กลายเป็นเด็กวัดไปแล้ว
ขึ้น60ลง60ต่อคน
อ๋อ
ลงมาที่ไหนคะลงมาที่นี่
ลงมาถึงนี่ครับ
อยู่ได้นานแค่ไหนอะคะ
เราเที่ยวกี่ที่สองที่ที่หรือว่าที่ที่เดียว
สองที่ครับ
เพราะจะมีอยู่สองที่ที่เที่ยว ถ้าเกิดว่าไปเฉพาะดอยปุยไปกลับ100 120ถ้าเราแวะที่เนี่ยเพิ่มอีกคนละ40ก็เป็น160ต่อคนไปกลับถ้าสองที่
อ๋อ วันนี้ก็คือเป็นวันก่อนเราจะกลับกรุงเทพแล้ว เราจะเที่ยวเชียงใหม่ทิ้งทวนกันเป็นวันสุดท้าย วันนี้เราตั้งใจจะไป2ที่ก็คือไปที่ พระตำหนักภูพิงค์ราชนิเวศกับบ้านม้งดอยปุย เราจะต้องมาขึ้นรถที่หน้าสวนสัตว์เชียงใหม่นะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะสับสนกันพอสมควรเลย เพราะว่าหนึ่งคือเราลงรถผิดที่ เราไปลงตรงหน้ามช.ใช่ไหม แต่ระหว่างทางที่เดินมาเนี่ย คือจุดขึ้นรถเนี่ยเราศึกษามาว่าอยู่หน้าสวนสัตว์ แต่ระหว่างทางก็มีคิวรถแดงอยู่อีกถึง2จุดด้วยกัน จุดแรกเราไม่ได้แวะเพราะคิดว่าคงไม่ใช่ แต่จุดที่2เนี่ยเขาก็เดินถือป้ายมาเป็นป้ายราคาว่าขึ้นดอยสุเทพเท่านี้ ดอยปุยเท่านี้ ภูพิงค์เท่านี้ปุ๊บแต่ว่าเนื่องจากอุปสรรคของการมาตอนเช้า คือก็ไม่ได้เช้ามากนะตอนนั้นเกือบจะ9โมงแล้ว ก็คือไม่มีคน หมายความว่าต่อให้เป็นรถประจำทางราคาไม่แพง แต่เขาก็ต้องรอรวมคนให้ได้ก่อน ปรากฏว่าไม่มีคน จุดแรกเขาก็เลยบอกว่าราคาเหมาเนี่ย1,000แต่พอเราทำท่าจะไม่ไปปุ๊บเขาบอกลดให้อีก100 900แต่เราก็ยังคิดว่าเราจะต้องเดินไปดูหน้าสวนสัตว์ก่อน คือตรงนั้นอยู่หน้ามช.ไง เราก็เลยเดินมาถึงหน้าสวนสัตว์มีอีกคิวหนึ่งมีคิวตามที่เราศึกษามาจริง ๆ ด้วย ซึ่งราคาก็ตามที่เราได้ดูมาก็คือ เดี๋ยวราคาไปสรุปอีกทีหนึ่งแต่ปัญหาก็เดิมก็คือไม่มีคนมา ตอนแรกเราก็ตั้งใจจะเหมาแล้วแหละ คือมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดไง ก็คือมันลักษณะคล้ายๆทัวร์มากกว่าที่จะเป็นประจำทาง ก็คือว่าเขามาจอดจุดนี้อย่างตรงจุดนี้คือดอยสุเทพ เราถูกให้มาต่อรถที่นี่ เขาก็จะมีเวลาให้แบบทีละ1ชั่วโมง1ชั่วโมง1ชั่วโมงอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ว่าขึ้นมาแล้วคุณจะอยู่ตามใจกี่ชั่วโมงก็ได้ เที่ยวเสร็จคุณค่อยเดินไปที่ท่ารถเพื่อกลับลงไปไม่ใช่ ก็คือว่าขึ้นมาด้วยรถคันไหนอ่ะก็ต้องอยู่กับรถคันนั้นแหละ แล้วเขาก็จะรอที่ละ1ชั่วโมง1ชั่วโมง ก็เท่ากับว่าเราไม่สามารถเที่ยวได้ตามใจ นึกว่าจะเป็นรถประจำทาง แต่ว่าไม่ใช่รถประจำทาง อย่าสับสนนะ มันมีหลายจุดเหลือเกินจนงงแต่ว่าถ้ารถของจริงเลยนะ อันแรกก็คือหน้าสวนสัตว์เชียงใหม่ แล้วอันที่2ก็คือคิวหน้าดอยสุเทพ ที่จุดแรกอ่ะคือบังเอิญว่าเขาจะมาส่งพระหรืออย่างนี้เนี่ยแหละเขาก็เลยบอกว่าให้เราขึ้นมาแค่ดอยสุเทพ แล้วเราก็มาหาต่อรถเอาเอง คือถ้าเกิดเขาไม่ส่งพระเขาก็คงจะแบบให้เราเหมาขึ้นไปอ่ะ เราไม่บอกราคานะ เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นจริง เราไม่รู้ว่าโอ้ยนี่มันราคาดูจะถูกมากเลย แต่ว่าเอาเข้าจริงเขาจะให้อันนั้นหรือเปล่า เราก็เลยเดี๋ยว ตอนนี้เรากำลังรอจะขึ้นคิวหน้าดอยสุเทพเนี่ยเพื่อจะขึ้นไปภูพิงกับดอยปุยเนี่ยว่าจะได้ราคาตามที่เขาพูดจริงหรือเปล่าเราค่อยไปสรุปข้างบนนั้นอีกทีหนึ่ง
นี่ผ่านพระตำหนักมาแล้วคุยกันไปคุยกันมาแป๊บเดียวเองเนาะอุ้ยถนนขรุขระมากเลยอ่ะ ถ้าเช่ารถมามันอาจจะ อันตรายนะเนี่ยทางแคบด้วยอ่ะถ้าสวนกันนี่โอ้นี่เลนรถสวนกัน ต้องขับกันดีๆนะเนี่ย ดูดิทางแคบมากเลย เนี่ยนั่งกันแค่ไม่กี่คนเองมาแชร์กันจะได้ไม่ทำลายธรรมชาติ ตอนนี้ก็อยู่ที่ดอยปุยแล้วทางเดินมาก็ดูดิโล่งๆร้านค้าตลอด
เรากำลังจะไปไหน
ไปน้ำตกอะไรก็ไม่รู้เห็นเขาชี้มาคนขับรถบอกว่ามีเวลา1 ชั่วโมงจะไปเจอกันอีกทีนึงก็ประมาณ 11:40
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งเหรอบอกว่าให้มาทางนี้น้ำตก
นี่ไง
ถ้าเวลาเหลือก็ไปพิพิธภัณฑ์ก็เป็นร้านค้าทั้งนั้นเลยนะแต่วันนี้เป็นวันจันทร์นะคนอาจจะน้อยนิดนึง
ทานเข้าท่านละ10 บาทชมน้ำตกดอยปุยและทุ่งดอกไม้
พอผ่านที่ร้านขายของมาก็จะเจอน้ำตกเสียค่าเข้าคนละ10 บาทแต่ร้านขายของข้างในไม่เยอะนะมีแค่ไม่กี่ร้านแล้วก็มีให้เช่าชุดคนละ50 บาทด้วยชุดชาวม้ง
แต่เวลามีแค่ชั่วโมงกว่าๆจะดูว่าเวลาจะเหลือหรือจะไม่พอ
คือจริงๆสำหรับเรามันไม่มีเหลือหรอกแค่ว่าให้เวลาเท่าไหร่แล้วเอาเท่านั้นแหละแล้วนี่เราจะไปไหนเนี่ยเราจะเดินไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่าก็เดินตามเองมานี่
ทางเดินแบบนี้มันไม่น่าจะเป็นที่เที่ยวได้เลยนะ
มีอะไรถ่ายไก่กัน
ดอกไม้ไม่เจอเจอแต่ไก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 ่ ทุ่งดอกไม้ที่เขาว่า
ทุ่งดอกไม้ดอยปุยก็ดูให้เป็นทุ่งนะเพราะว่ามีนิดเดียวเอง
จินตนาการไปถึงไหนเนี่ย
หรือว่าเราอาจจะเข้าผิดที่ก็ได้นะเดี๋ยวลองเดินให้ทั่วก่อนแต่ว่าอันนี้เขาก็เขียนทุ่งดอกไม้นะข้างหน้าเนี่ย
โอ้จินตนาการสูงเกินเหตุแล้ว
ในรูปมันดูสวย
ในรูปโอ้น้ำพุน้ำพุน้ำตกมาจากตรงนี้นี่เองเหรอเนี่ย ระฆังเหรอ
หรือว่าที่ดอกระฆัง
นี่มันเป็นเครื่องโม่
ใส่เข้าไปในรูนี้มันเป็นรูป่ะ
แล้วมันก็บดบดบดไง ผ้ากระเป๋า ตุ๊กตา ของฝากก็ราคาถูกนะราคาไม่แพง มาหาซื้อกันได้ สนับสนุนม้ง ของฝากที่นี่ราคาไม่แพงนะ เมื่อกี้เราเดินมาจากทางนี้ เรากำลังเดินหาจุดสูงสุดชมวิวอยู่ ไม่รู้จะเป็นทางนี้ หรือทางนี้เนาะอ๋อ เพราะว่านะ ไอ้ที่เขาเขียนว่าจุดชมวิวอ่ะก็คือร้านกาแฟแหละ กะเหรี่ยง นับเป็นชาวเขาเผ่าที่มีจำนวนมากที่สุดในประเทศไทย ชื่อกะเหรี่ยงหรือยาง ชาวเขาเผ่านี้เดิมได้อาศัยอยู่ในดินแดนทิศตะวันออกของประเทศทิเบตแล้วย้ายมาตั้งอาณาจักรอยู่ในประเทศจีน เมื่อ 700 กว่าปีมาแล้ว ชาวจีนชนชาติกะเหรี่ยง เรียกว่าโจว ภายหลังถูกกษัตริย์จีนรุกราน จึงแตกพ่ายหนีมาอยู่บริเวณลุ่มน้ำแยงซี แล้วก็มีการปะทะกับชาติไทยก็เลยถอยร่นมาอยู่ที่แม่น้ำโขง แล้วก็สารวินในพม่ากะเหรี่ยงอาศัยอยู่ในไทยก่อนที่ชนชาติไทยจะเคลื่อนย้ายลงมาสู่แหลมสุวรรณภูมิ แต่มีจำนวนน้อยแล้วก็เข้ามาอยู่ภายหลังอะไรว่านี่แหละ การอพยพครั้งสำคัญของกะเหรี่ยงเข้าสู่ประเทศไทยได้เกิดขึ้นเมื่อสมัยพระเจ้าอลองพญากษัตริย์ของพม่าทำสงครามกับพวกมอญ หลังจากพวกมอญพ่ายแพ้ พวกกะเหรี่ยงซึ่งมีความสัมพันธ์กับพวกมอญก็เลยให้ที่พักหลบภัยกับมอญ เมื่อพม่ายกกองทัพติดตามมากะเหรี่ยงหวั่นเกรงภัยที่จะเกิดขึ้นด้วยจึงพากันอพยพหลบหนีเข้าประเทศไทยฮะ นี่ใช้ความพยายามมากในการหาจุดชมวิว
มองไกลๆนึกว่าไอ้ตึกนี้เป็นภัตตาคารอะไรแต่จริงๆแล้วก็คือเป็น ศาลาชมวิว
ศาลาชมวิว บันไดที่เราขึ้นมา ก็จะเห็นวิวแบบนี้
สวยแบบครึ่งๆกลางๆ
อย่าพูดนะว่าตัดต้นไม้ต้นนี้ออกไปที
แต่ต้นไม้แล้วก็เปลี่ยน หลังคาสังกะสีเลย เป็นต้นไผ่ที่ต้นยักษ์มาก
สูงด้วยเนาะ สวยดิ เวลามันพัดปิวลมอ่ะ ฟิวฟิวน่าจะปลูกเยอะๆเนาะ ขับรถแป๊บเดียวเอง 10 นาทีมั้งกำลังหาจุดชมวิวอยู่ ไม่รู้จะใช้ทางนี้หรือเปล่าเนาะ
ถ่ายรูปได้แต่ไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะ
เขาบอกว่าห้ามโยกระฆัง Do not push the bell แต่ว่ามันสามารถตีได้ เนี่ยมันตีได้ มันเป็นแผนที่ตั้งแต่สมัยฟูจิฟิล์มยังมีอยู่แล้วไง ตั้งแต่สมัยฟิล์มอ่ะ เข้าใจปะแล้วบังเอิญว่าสมัยนี้ฟิล์มมัน ไม่ได้ใช้แล้วมันก็เลยเจ๊ง
ฟูจิเลยไม่ได้มา renovate ให้ไง
เอารองเท้าใส่ถุงเราดีกว่า กลัวรองเท้าหาย คู่ละหลายหมื่น
เป็นหมื่นเลยนะเนี่ยโอ้ เขาบอกว่าไปรษณีย์บุญส่งยังไง
ส่งเงินมั้งหยอดแบงค์นี่ไง
อันนี้ไง หยอดแบงค์
หยอดแบงค์ หยอดแบงค์ หยอดแบงค์
เดี๋ยวนะเขียนชื่อบนแบงค์ด้วย
เหรียญไม่รับนะ
ต้องเขียนชื่อบนแบงค์ด้วย <laughs> นี่คิดเองไม่งั้นจะเป็นไปรษณีย์ได้ไง
เอามันก็เป็นกุศโลบายในการทำให้เจ้าของที่ส่งบุญให้อ่ะเขา เหมือนรู้สึกดีขึ้นอะไรแบบนี้ไง positive ออฟ
ครับ
โอ้ได้เหรอ วันนี้ได้นั่งรถ VIP วงเล็บ รถแดง
เหตุเป็นเพราะว่าข้างหลังเต็มจริงๆเขาไม่ยอมขยับให้อะเหลือแค่ที่เดียวแต่พวกเรามี2คนไงจีเขาก็เลยมาถามนั่งข้างหน้าได้เปล่าอะไรเงี้ย
เออ ก็ไม่ยอมเสนอเราให้นั่งข้างหน้าตั้งแต่แรก
แล้วทีนี้ก็
ฝรั่งตัวใหญ่ไง
เหลือได้อีก2ที่ใช่ไหม
คือจริงอ่ะเขาให้นั่งได้ฝั่งละ5 5 5แต่ว่าฝรั่งอ่ะตัวใหญ่มันก็เลยนั่งได้ที่4แล้วเขาก็ไม่ยอมกระเถิบให้เราด้วย
เท่ากับว่า2คนสุดท้ายจะได้นั่งหน้าเพราะข้างหลังไม่มีที่นั่งอยู่แล้วเขาก็รออีก2คนออก
สองคนนี้มาจากฮ่องกงเขาเดินจากข้างล่างนะที่สวนสัตว์อ่ะแล้วก็ขึ้นมาที่ดอยสุเทพใช้วิธีเดินนะ
This just small walking 啊，not no big thing.
Small walk.
Yeah, no big thing.
No, not a small.
ที่เราลงจากดอยสุเทพก็คือค่ารถ40 บาทมาลงหน้าสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วก็ฝั่งตรงกันข้ามสวนสัตว์เชียงใหม่ก็จะเป็นท่าจอดรถของสาย R1 ก็คือคันนี้ซึ่งจะออกทุกๆครึ่งชั่วโมงค่ารถ20 บาท
ป้ายรถเมล์อยู่นี่นะ อันนี้ตลาดวโรรส ชื่อป้ายว่า Flower Market แต่ว่ามันมีขยะวางอยู่เต็มเลย ก็เลยไม่อยากนั่ง ก็เลยต้องมานั่งตรงนี้
สองครั้งที่แล้วที่เราได้มาเชียงใหม่ตอนกลับไปสนามบินเนี่ยเราก็ได้แต่ต้องเรียก Uber ซึ่งตอนนี้กลายเป็น Grab ไปแล้วที่เชียงใหม่เนี่ยนะแต่ว่าครั้งเนี้ยเราจะนั่งรถเมล์ไปสนามบินก็คือรถเมล์สาย R3 จุดที่ขึ้น R3 เนี่ยวันนี้เราจะขึ้นจากตลาดวโรรสซึ่งเราจะมาซื้อของฝากกลับบ้านกันก่อนสามารถรอได้ทั้งป้ายรถเมล์ที่อยู่ริมแม่น้ำปิงชื่อป้ายว่า Flower Market ส่วนป้ายที่ชื่อว่าตลาดวโรรสเลยเนี่ยก็คือจะต้องอยู่ทางคือมันจะถึงป้ายนั้นก่อนอ่ะเสร็จแล้วก็ค่อยเลี้ยวขวามาที่ป้ายนี้อีกทีหนึ่งก็คือได้2ป้ายก็มาดูกันว่ารถเมล์สาย R3 คือขึ้นแล้วจะเป็นไงเพราะเรายังไม่เคยขึ้นนะเราก็รอมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะไหนเขาว่าจะมาทุก20 นาทีไงแต่คิดว่าตอนเย็นเนี่ยรถมาติดเดี๋ยวจะรอดูว่าจะมาจริงไหมที่เชียงใหม่เนี่ยรถเมล์ทุกสายนะเขาจะมีป้าย bus stop เป็นของตัวเองอย่างรถเมล์สาย R เนี่ยป้ายก็จะหน้าตาประมาณนี้ส่วน bus stop อีกอันนึงเป็นเสาปักอยู่ข้างๆกันปอ10รถเมล์ที่เชียงใหม่เนี่ยมันจะไม่เหมือนที่กรุงเทพกรุงเทพคือมาทางไหนเวลากลับก็กลับทางเดิมก็คือหมายความว่าขามากับขากลับเนี่ยขึ้นคนละฝั่งกันใช่ไหมแต่เนี่ยมันจะไม่ซ้ำทางเดิมฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่มีหลงคือเพราะว่าตามป้ายเลยเพราะว่าอย่างนี้เขาบอกว่าสีแดงไป airport ก็คือขึ้นที่ป้ายเนี่ยไป airport จริงๆแต่ข้อเสียมันก็คือว่าเนื่องจากมันไม่ย้อนกลับทางเดิมฉะนั้นถ้าจะไปป้ายที่มันแบบคือนึกถึงวนเป็นวงกลมจาก airport ไปเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเนี่ยกลายเป็นว่าต้องวนมาอีกรอบหนึ่งมันจะถึงเซ็นทรัลแอร์พอร์ตก่อนแล้วก็ค่อยแอร์พอร์ตใช่ไหมแต่ขาไปเนี่ยแอร์พอร์ตแล้วมันไม่ได้จอดเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเลยมันก็ไปนู่นอะไรของมันเนี่ยฉะนั้นถ้าใครจะคิดจะนั่งแค่หนึ่งป้ายไปลงเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเนี่ยก็คือคุณก็วนรอบวงกลมแล้วค่อยกลับมาใหม่นี่คือข้อเสียแต่ข้อดีก็อย่างที่เราบอกคือไม่หลงเพราะว่าตามป้ายเลยที่เขาบอกข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือตารางเวลาที่เขาแปะเนี่ยนะอย่างเนี้ยเขามีแปะตารางเวลานะทุกสายของสาย R เนี่ยแต่ว่าตารางเวลาเนี่ยมันเป็นเวลาออกจากท่ามันไม่ใช่เวลาที่ป้ายบัสนี้เพราะว่าถ้าเราไปยืนดูไอ้ตารางของสายเดิมเนี่ยที่ป้ายอื่นนะก็อันเดียวกันเวลาเดียวกันเดะเลยก็ไม่รู้ว่าจะแปะมาทำไมนะเพราะว่ามันเป็นเวลาออกจากท่าไม่ใช่เวลาที่รถจะไปถึงที่ป้ายนี้
เห็นไหมไม่โบกอ่ะ ไม่โบก <laughs> ไม่โบกไง
เรียกแก๊ปแทนดีไหมเนี่ย มันไม่จอดเพราะว่าเราวางของไว้ตรงนู้นเราหมดจะวิ่งไปเอาของอยู่แต่คน
เอ้าเราก็นึกว่ามันจะจอด
นึกว่าเขาจะจอดทุกป้ายปรากฏว่าถ้าไม่โบกเขาก็ไม่จอด เก่งงั้นเราต้องไปนั่งรอตรงนี้ได้มาขึ้นสายปอพ10แทนปอพ10ก็ไปสนามบินเหมือนกันจากตลาดวโรรส